สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้า วันนี้ก็จะพาชมมารับชมการตีวอร์สดบ้าน 13 ซึ่งสูตรที่ใช้จะเป็นสูตรที่แก้วยังไม่เคยใช้เลยนะครับแต่แก้วดูแล้วมันน่าจะเล่นไม่ยากเนาะแก้วได้ไปเจอมานะครับเป็นการใช้ทหารซูเปอร์นะครับนั่นก็คือ inferno dragon หรือว่ามังกรเพลิงนรกนั่นเอง แก้วจะหยิบมาใช้กันนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ clan แก้วกล้าแฟมิลี่โคจรพบ clan รัสเซียนะครับเราตีไป 27 ไม้ได้มา 46 ดาวส่วน clan รัสเซียนะครับตีไป 32 ไม้ได้มา 50 ดาว มาดูกันว่าแก้วจะเก็บ 3 ดาวทั้ง 2 ไม้ได้หรือไม่นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะครับกดไลค์กดไลค์เลย ก็จะพาคุณผู้ชมครับในการโจมตีบ้านลำดับที่ 8 ก่อนเลยนะครับโดยสูตรที่ใช้นะครับเราจะใช้สูตรนี้เลย เป็นการใช้บอลลูน 12 ตัวนะครับแล้วก็พระเอกของเรานะครับเป็นมังกรเพลิงนรกนะครับ14 ตัว รวมทั้งการใช้มังกรไฟฟ้า 1 ตัวเลย แล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับใช้เป็นแช่แข็ง 3 ขวดพิษ 1 ขวด แล้วก็น้ำยาโครงกระดูก 7 ขวดชมท่านใดที่รอคอยนะครับอยากเห็นแก้วใช้โครงกระดูกครับก็มาดูกันว่าจะได้ยังไงเนาะแล้วก็มี King Queen Warden เจไปด้วยนะครับโดยไทแคนนะครับขอเป็นบอลลูน 9 ตัวบ้าน 1 ขวด แล้วก็ศิลาจำถล่มเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วนะครับจะตียังไง จะได้3ดาวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยทำการสอดแนมก่อนเลยเนาะบ้านที่เจอนะครับเป็นบ้านเลเวล13นะครับที่ค่อนข้างโหดเลยนะผู้การเนี่ยตันหมดแล้วนะครับก็ถามว่าจะเข้ายังไง การที่แก้วจะเข้านะครับแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าด้านขวามือนะครับจะทำการใช้ทางฝั่งของฐานของเราลงไปเนาะแก้วจะปล่อยคิงไปด้านบน ตรงนี้ครับปล่อยลงไปก่อนเลย แล้วก็จะทำการใช้มังกรไฟฟ้านะครับลงไปด้านขวามือโจมตีด้านขวามือนะครับตรงนี้ แล้วก็จะเข้าไปกันนะครับโดยแก้วจะทำการใช้คิงนะครับลงไปด้านบนใช่ไหมแก้วจะปล่อยควีนไปด้านล่างครับโจมตีป้อมพูอันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นป้อมพูแก้วจะให้เจ๊โจมตีนะครับก็จะชิ่งไป ก็สามารถที่โจมตีได้ ส่วนน้ำยาโครงกระดูกครับถามว่าเข้าตรงไหน เราจะปล่อยไปที่ป้อม inferno ครับอันนี้ครับ1ขวด แล้วตรงนี้1ขวดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยไปที่เครื่องยิงหินนะครับอาจจะปล่อยไปจุดละ2ขวดเนาะแล้วก็ทำการใช้คนสุดท้ายนะครับลงไปที่ป้อม inferno ด้านล่างนั่นเอง นี่คือการวางแผนนะครับว่าเราจะโจมตียังไง ตื่นเต้นตื่นเต้น กดโจมตีเลย ก็จะกดโจมตีแล้วนะครับมาดูกันว่าแก้วจะได้3ดาวหรือไม่นะครับกับการใช้สูตรนี้นะครับขอปรับปูเดนให้เป็นทางอากาศก่อนเนาะแล้วก็จะทำการใช้บอลลูนลงไปด้านขวานะครับแล้วก็ปล่อย มังกรไฟฟ้าลงไปด้านบนนะครับทำการใช้คิงลงไป1ตัวเลย ก็จะปล่อยคิงลงไปเนาะคิงก็จะเดินมาด้านขวาใช่ไหมใช่นะครับก็จะเข้าไปกันขอซูมออกหน่อยนึงโอเคนะด้านขวาก็จะพังลงไป จากนั้นนะครับแก้วคิดว่าแก้วจะทำการเข้าเลยนะครับทำการใช้บอลลูนลงไปหมดเลย แล้วก็ทำการใช้ มังกรเพลิงนรกลงไปหมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยศิลาไปปูเดนลงไปนะครับใช้ยาบ้าไป1ขวดเลยนะครับแล้วก็ใช้ skill อีโทโทลงไปเลย ก็จะเข้าไปกันนะครับใช้ยาพิษไปที่แผงแคนครับแล้วก็ปล่อย โครงกระดูกลงไปนะครับด้านขวามือก็จะเข้าไปแล้วนะครับซึ่งทางเราเข้าไปกันครับแช่แข็งไปหนึ่งที่ แล้วก็ปล่อยโครงกระดูกลงไปดีไหมคิดว่ายังเนาะบ้านพังลงไปแล้วนะครับก็จะใช้ skill มาเล็กโทดาเลยแล้วก็ทำการใช้โครงกระดูกลงไปด้านล่างครับปล่อยไปที่เครื่องยิงหินนะครับด้านล่างเลยปล่อยไปอีกครับแล้วก็ปล่อยไปอีกเลย ก็จะปล่อยลงไปเนาะ แก้วค่อนข้างตื่นเต้นเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับปล่อย queen นะครับปล่อยเจ๊ลงไป ก็จะเข้าไปนะครับแช่แข็งไปที่ queen เลย โอเคนะครับมังกรเพลิงนรกซัดเข้าไปก็จะเข้าไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันทำการแช่แข็งไปที่ ป้อม inferno ด้านล่างครับแล้วก็เอ็กบูเนาะก็จะซัดเข้าไปนะครับเฮ้ย มีแววว่าจะได้3ดาวว่ะเฮ้ยทำการชิ่งไปนะครับไกลมากๆเลยก็จะซัดเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าอาวุธนะครับจะพังลงไปเกือบหมดแล้วนะครับเหลือเป็นด้านบนเนาะแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นป้อม inferno ครับแล้วที่เหลือเป็นภาคพื้นดินหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ mortar ครับแก้วทำได้ แก้วทำได้แล้วนะครับในที่สุดแก้วก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวบ้าน13ได้แล้วนะครับสามารถที่จะเอาสูตรมังกรเพลิงนรกนะครับมาใช้เก็บ3ดาวได้เลยนะครับรู้สึกดีใจ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับก็คุณผู้ชมสามารถที่จะเป็นกำลังใจให้แก้วได้นะครับเพียงแค่กดไลค์ให้แก้วนะครับกดไลค์นะกดเบาๆพอนะครับอย่ากดแรง โอเคนะครับเราได้มา3ดาว 100% เต็มนะครับเดี๋ยวมาที่2ครับแก้วจะพาชมมารับชมกันต่อนะครับมาดูกันว่าแก้วจะตีบ้านไหนยังไงเดี๋ยวจะหาบ้านที่จะตีเนาะแล้วก็จะตีให้ชมกันครับโดยวันนี้นะครับเราจะพยายามเก็บให้ได้6ดาวแก้วจะทำให้ได้นะครับคือแก้วตีไม่ได้6ดาวนานโอ้ยเป็นปีหรือเปล่าเอ้ยจำไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่ก็ตอนนี้ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเดี๋ยวแก้วจะเลือกบ้านครับด้านบนเราจะหาบ้านครับแล้วเดี๋ยวมาตีกันเดี๋ยวแก้วมาบอกครับว่าจะตีบ้านไหนยังไงก็ติดตามกันต่อไปเดี๋ยวเราไปเจอกัน มาชมมาที่2กันต่อนะครับก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้แก้วสามารถที่จะเก็บ6ดาวเต็มได้หรือไม่หลังจากที่เรานะครับเก็บไปแล้ว3ดาวนะครับแม่โม้จริงนะแก้วแค่ตีได้3ดาวนะครับโม้ทั้งวันเลยนะก็ตีบ้าน8ได้3ดาวนะครับคนมันโหดนะเดี๋ยวเราจะ มาตีบ้านลำดับที่7ให้ชมกันเนาะคุณชมเริ่มจะหมั่นไส้แก้วแล้วนะครับก็อย่าพึ่งเลยนะอย่าพึ่งเลยสูตรที่ใช้นะครับใช้สูตรเดิมเลยนะครับเราจัดการโจมตี บ้านลำดับที่7เนาะก็จะสแปมก่อนเลย การที่แก้วจะเข้าครับแก้วก็เห็นว่าบ้านหลังนี้ครับเป็นอินโฟเส้นเดียวเหมาะแก่การโจมตีเป็นอย่างมากนะครับเราจะเข้ายังไงการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าทางด้านบนนะครับก็จะทำการเช็ค king queen ไปด้านซ้ายนะครับปล่อยลงไปนะครับโจมตีป้อมพูให้ได้นะครับแล้วก็ด้านขวานะครับปล่อยเจลงไปโจมตีป้อมพูอันนี้แล้วก็ทำการใช้มังกรไฟฟ้าโจมตีด้านข้างนะครับจากนั้นปล่อยมังกรเพลิงนรกลงไปด้านในการที่แก้วจะใช้ป้อมไม่ใช่สิเป็นการใช้น้ำยาคงดูดครับจะใช้ไปที่เครื่องยิงหิน2ขวดนะครับแล้วก็ป้อมอินโฟตรงกลางเลยก็จะปล่อยเข้าไปนะครับซึ่งน้ำยาแช่แข็งนะครับเราจะเก็บไว้แช่บ้านนั่นเองมาดูกันว่าแก้วจะเก็บ6ดาวเต็มได้หรือไม่นะครับมันจะเป็น perfect คลิปหรือไม่นะครับเรามาดูกัน กดโจมตีเลย ตื่นเต้น ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะไม่รู้ว่าจะได้3ดาวหรือเปล่านะครับแต่ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าจะได้3ดาวนี่คิงตั้งแต่ต้นคลิปนะครับปล่อยคิงลงไปนะครับปล่อยควีนลงไปแล้วก็ทำการใช้บอลลูนลงไปด้านขวานะครับปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปปล่อยเจ๊ลงไป1ตัวเลยนะครับก็มีอยู่ตัวเดียวเนาะแล้วก็จะเข้าไปนะครับซึ่งแก้วจะทำการใช้ skill ชิ่งดีไหมคิดว่านะครับยังไม่ต้องใช้เนาะ ก็จะรออีกนิดนึงแล้วก็กดใช้ skill ชิ่งเลยโจมตีป้อมพูไปได้1ป้อมนะครับก็จะรอด้านซ้ายมือนะครับที่ queen ซัดเข้าไปที่ป้อมพูไหมโอเคนะครับป้อมพูจะพังลงไปแล้ว queen มาด้านล่างครับก็จะซัดเข้าไปนะครับซึ่งแก้วจะทำการใช้ skill หายตัวเลย ก็ซัดเข้าไปที่ป้อมพูได้ไหม ได้นะครับถือว่าดีเลยเราจะเข้าด้านบนนะครับการใช้บอลลูนลงไปหมดเลยแล้วก็ปล่อยมังกรเพลิงนรกลงไปนะครับปล่อยศิลาลงไปนะครับปล่อยปูเดนลงไปใช้ยาบ้าเป็น1ขวดเลยนะครับแล้วก็ใช้ skill อีโทโทลงไปเลยก็จะเข้าไปกันครับซึ่งเราจะปล่อยโครงดูกลงไปนะครับด้านล่างเลยแล้วก็จะทำการแช่แข็งไปที่อะไรดีคิดว่ายังไม่ต้องเนาะ เราทำการใช้ยาพิษได้ไหม ก็จะยังไม่ใช้นะครับมาดูกันว่าเราจะโจมตีได้มากน้อยเพียงใดใช้ยาพิษนะครับไปที่ทหารแคนครับแล้วก็แช่แข็งไป1ทีเนาะใช้โครงดูกลงไปนะครับที่ป้อมอินโฟรตื่นเต้นอ่ะพูดไวเลยนะ ก็จะเข้าไปกันนะครับโดยโครงดูกเข้าไปนะครับแก้วจะปล่อยโครงดูกลงไปอีก1ขวดเลย แล้วก็จะปล่อยโครงดูกไปด้านขวามือนะครับก็จะเข้าไปนะครับแช่แข็งไปที่บ้านเนาะเราจะแช่ไปที่บ้านครับตรงนี้เลย บอลลูนขึ้นที่ไปนะครับเข้าไปด้านในเราจะแช่ไป1ที โอเคนะครับปรากฏว่าบ้านจะแตกหรือไม่โดยแก้วนะครับจะไม่ได้3ดาวตื่นเต้นบอลลูนเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็จะตายลงไป บ้านไม่พังลงไปนี่สิงานเข้าไอ้แก้วแล้ว ก็ดูเหมือนว่าอินโฟรนะครับจะ โจมตีอยู่ด้านขวาครับซึ่งมังกรเพลิงนรกครับอยู่ด้านซ้ายสรุปว่าวันนี้นะครับแก้วกล้าสุดขี้โมนะครับไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวมาที่2ได้ครับก็เลือกที่จะเข้าที่ไกลจากบ้านเนาะมันยากเลยนะครับตรงนี้อีกแล้วนะตรงนี้เข้าด้านล่างดีกว่านะครับก็ไม่เป็นไรเนาะวันนี้อย่างน้อยนะครับเราก็เก็บ3ดาวมาได้1หมายนะครับแต่ว่าแก้วจะมาตีต่อนะครับบ้าน12นะครับยังไม่ได้ตีเดี๋ยวจะลงมาตีดูเนาะไม่รู้ว่าวันนี้นะครับแก้วจะทำการเก็บ3ดาวได้เพิ่มไหมเพราะวันนี้นะครับก็โหดเลยนะครับเขาพยายามตีนะครับเพื่อที่จะเก็บ3ดาว ให้ได้มากขึ้นเลยเวลาวอนครับเหลืออีก1ชั่วโมง28นาทีแก้วจะมาตีกันต่อเนาะสรุปว่าวันนี้นะครับแก้วตีไป2ไม้นะครับไม้แรกแก้วตีบ้านลำดับที่8เนาะแก้วได้มา3ดาวนะครับก็ถือว่าเป็นสูตรที่น่าสนใจเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อเลยแล้วก็มาที่2ครับแก้วขยับมาตีบ้านลำดับที่7ครับโดยแก้วได้ไป1ดาวเนาะก็ไม่ได้บ้านครับ ข้อผิดพลาดของแก้วก็คือ แก้วควรที่จะเข้าที่บ้านก่อนเลย ให้บ้านพังลงไปก่อนครับถึงจะดีผู้ชมถ้าจะเล่นนะครับ ก็อย่าเข้าผิดพลาดแบบแก้วเนาะแก้วก็ทำให้ดูแล้วนะครับว่าผลลัพธ์มันเป็นเช่นไร วันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับที่เก็บ3ดาวบ้าน13ได้นะครับขอบคุณชมที่รับชมจนจบเลยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้แก้วตลอดเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเรานะครับมาลุยกันต่อนะครับในวันต่อไป วันนี้แก้วต้องขอตัวลาไปก่อนครับแก้วจะขึ้นคลิปไว้นะครับท่านผู้ชมจะรับชม สามารถที่จะกดที่ครับคลิปแนะนำได้เลยนะครับสามารถที่จะเข้าไปรับชมได้เลย แล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ